มึงฆ่าได้แล้วไงกูก็ชุบกันได้อะ มาเด็กเหี้ย หนี ต้องต้องหนีมันต้องหนีอยู่แล้ว
เวียชุบเวีย follow เวีย
มันจะเกิดแล้วป่ะชุบแล้ว
เฉย
ทูมิโมตายห้องนั้น
อาจจะชุบว่าสุพีมีแมวเหรอ ทำไมมันเด้งวะ ไปไหนละ
เนี่ย
เจอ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 ยังอยู่อยู่ เอามาตายแล้วเอามาตายแล้วอืมไม่ทันว่ะไม่ทันไม่ทัน
เอาไปไหนแล้ววะ
หนี หนีหนีหนีมันหนีมันหนี
นี่ไม่เล่น เริ่มชักเริ่มแบบ อยู่ไม่นาน
ต้องหันมาหากูคนแรกด้วยนะไอเวน คนเยอะแยะ
<laughs>
แต่วาร์ปเข้า
เล่นรอจนบอสเกิดเปล่า
เกิดไปแล้ว
เย็นเนี้ยเย็นเนี้ยเตรียมซัดเตรียมซัดกันเลยบอสโลกอ่ะเย็นเนี้ย
อ๋อ นี่หว่า
ได้ซัดมันแน่ มันตายแน่บอกเลยบอสโลก
ที่แสดงว่ามันไม่ไปแล้ว
มาดิ
เอ็ด
จะอยู่ได้สักแค่ไหนวะ
ไปไม่ได้แล้ว แบ็คลิสต์ละมึง
ไปไปไป go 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 เจอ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 
พอลล่าได้ลองของแล้วพอลล่าพอลล่าได้ลองของแล้ว
อยากจะเล่นลองหินตั้งแต่เช้าเลยเพราะน่ะ
มันมาใส่เซ็ตหลบเพิ่มมะเนี่ย
แตกตายอันนี้ตายของจริงนอนเลย
เออขึ้นด้วยขึ้นด้วย
ฆ่าด้วย ไป
ไหน
ไป
เรียกเกิดอย่างไว
นี่
โดนไปดีโดนไปดี
มากันเต็มเลย
easy easy ดิ
พี่มันเป็นสกอย
easy นั่น easy ก่อนไปหนึ่งทีเป็น easy แคปรูปไปโชว์เลยไอ้เหี้ย
ซี
ไปฟ้องไป
ซี
ไปมึงแคปจุกรูปโชว์จูนอสต้นบอกชวนโดนด่าหน้าแชทโลก
เนี่ย เรา ตีตีสิบห้าเนี่ยครับอยู่ห้องปีศาจอะฟาร์มห้องปีศาจ
สิบห้าคนนะ
เดี๋ยวมันก็มา มันก็มาตี
สิบห้าคนมาช่วยกันฟาร์ม
สิบห้าเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาเชื่อผม
นะครับ หามันหามันหามัน เดี๋ยวเวลาเล่นอีกสิบนาทีเนี่ย ไม่รู้มันจะต่อตัวเปล่า ถ้ามันต่อผมก็ต่อนะ ไหนสามสามสามอยู่ไหน
หอม
Demon Stringer. Beer, beer,
ไปไป
หอม ใจหอมใจ
beer, beer.
มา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 
ฝากลงไปให้พี่ครูหน่อย
จึ๊กสองจึ๊ก อ่า
เฮ้ยมันแก้ตาบอดไม่ได้วะ กดไม่เข้า ปากดับแล้วโดนใบต่อเนื่อง
ร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
แตก พุงหุ่นมันเด้งแล้วนะพุงหุ่นมันเด้งไปแล้วนะ
แตก
สัตว์ยังกดออก
ครับหนี
หายอีก